สวัสดีครับ มาพบกับช่องพ่อพลายทองคูณครับ สวัสดีทุกๆ ท่านเลยครับ วันนี้นะแม่พูนนะครับ อาบน้ำแต่งตัวแต่เช้านะครับ สำหรับเชือกบิดก็ยังรอเวลานะครับ แม่พูนแต่งตัวแต่เช้า เพราะว่าวันนี้เป็นคิวแรกของแม่พูนทรัพย์นะครับ วันนี้ก็มาป้อนนะครับ ผลไม้นะครับ จากเมื่อคืนนะครับ ของคุณแม่วันนะครับ นี่นะครับ ก็กราบขอบคุณคุณแม่วันนะครับ ที่เข้ามาเมตตา แล้วก็ผลไม้ให้กับพ่อใหญ่ทองคูณและก็แม่พูนทรัพย์นะครับ สำหรับพ่อใหญ่ก็ทานไปแล้วเมื่อคืนในไลฟ์ นี่นะครับ ก็พ่อใหญ่นะครับทานไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นของแม่พูนนะครับ ผลไม้จากเมื่อคืนนะครับ วันนี้นะครับแดดออกแล้วนะ เมื่อเช้าฝนรินๆ วันนี้แดดออกนะครับ วันอาทิตย์คิดว่านักท่องเที่ยวน่าจะเข้ามาเยอะครับ วันนี้ฝนไม่ตก 2 วันแล้วนะครับ ที่เมื่อวานวันเสาร์นะ ฝนก็ฝนฟ้าเต็มใจน้ำครึ้มๆ แต่ว่าไม่ตกก็พอมีนักท่องเที่ยวเข้ามานะครับ วันนี้อีกวันนะครับที่แดดออกนะครับ แต่ว่าเมื่อเช้าฝนทำท่าจะตกรินๆ ลงมา ตอนนี้ฟ้าปลอดโปร่งนะครับ แดดออก ก็ขอให้มีนักท่องเที่ยวเข้ามานะครับ เยอะๆ นะครับ ในวันนี้วันหยุดนี่พ่อใหญ่ นี่นะครับ อีกน้องพลายนะครับ อีกสองเชือก โอ้ แม่ เพิ่มเติมเข้ามานะครับ ผลไม้ให้กับพ่อใหญ่และก็แม่พูนนะครับ กราบขอบพระคุณคุณแม่วาสนานะครับ 40 ตะกร้านะครับ จากเมื่อคืนที่ยังค้างอยู่นะครับ ก็กราบขอบพระคุณคุณแม่วาสนานะครับ ท่านเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ป้อนพ่อใหญ่นะครับ เป็นผลไม้ป้อนช้างนะครับ นี่ให้กับพ่อใหญ่นะครับ กราบขอบพระคุณนะคุณแม่นะครับ ที่นะครับเมตตานะครับ พ่อใหญ่ทองคูณแล้วก็แม่พูน สำหรับของพ่อใหญ่ก็นี่นะ ดูนะครับ ทั้งอ้อยทั้งสับปะรดลูกสวยๆ งามๆ หวานๆ เลยนะครับ สำหรับแม่พูนนะครับ แล้วก็น้องพลายอีกทั้งอีกสองเชือกก็จะอยู่เรียงกันตรงนี้นะครับ ตอนนี้นะแม่พูนออกไปเดินนะครับ แต่ว่าผลไม้ก็เตรียมไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะรอนะครับ แม่พูนกลับมาทานตรงนี้นะครับ นี่ก็กราบขอบพระคุณคุณแม่นะครับ ที่เมตตา แล้วก็เป็นห่วงเป็นใยพ่อใหญ่ทองคูณ แล้วก็แม่พูนทรัพย์นะครับ ควาญก็ต้องกราบขอโทษขออภัยในการสื่อสารนะครับ ในการติดต่อส่งข่าวนะครับ ให้กับแม่ๆ ได้ทราบนะครับว่าพ่อใหญ่เป็นอยู่ยังไงนะครับ สบายดีหรือเปล่า เนื่องจากโทรศัพท์อีกเครื่องเสียนะครับ การที่จะติดต่อนะครับแม่ๆ นะครับ เมื่อก่อนก็ติดต่อผ่านทางไลน์นะครับ เดี๋ยวนี้ก็ขาดหายนะครับ การสื่อสารติดต่อรวมทั้งโทรศัพท์ที่ไม่ได้อัปเดตคลิปพ่อใหญ่ช่วงพักหนึ่งด้วยนะครับ ก็มาดูพ่อใหญ่ทานกันเลยนะครับ ว่าพ่อใหญ่จะชอบหรือเปล่านะ เป็นผลไม้นะครับ ให้กับพ่อใหญ่ทาน ครับ กราบขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณนะครับ เพิ่มเติมจากคุณแม่วาสนานะครับ เพิ่มเติมผลไม้ให้กับพ่อใหญ่ทองคูณและก็แม่พูนทรัพย์นะครับ ได้ทานนะครับในวันนี้ กราบขอบพระคุณนะครับคุณแม่วาสนานะครับ แล้วก็จากเมื่อคืนนะครับ ก็ขอบพระคุณนะคุณแม่วันด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ ก็ขอให้คุณแม่ทั้งสองท่านนะครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญ ประสบความสำเร็จนะครับ คิดสิ่งอื่นสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะครับ ขอให้ท่านร่ำรวยยิ่งๆ ขึ้นไปนะครับ ขอบคุณนะครับ นี่นะแม่พูนนะครับ กลับจากเดินมาแล้วนะครับ ก็มีผลไม้รอครับ กราบขอบพระคุณคุณแม่ด้วยนะครับ ที่เมตตานะครับ เพิ่มเติมนะครับ ให้กับพ่อใหญ่ทองคูณได้ทานผลไม้ และก็แม่พูนทรัพย์นะครับ ได้ทานผลไม้หวานๆ นะครับ ก็กราบขอบพระคุณคุณแม่นะครับ นี่เพิ่งกลับจากเดินนะ แม่พูนทรัพย์เพิ่งกลับจากเดินมานะครับ นี่คุณลุงก็พาแม่พูนทรัพย์ไป เดินนะครับ พานักท่องเที่ยวนะครับ เดินชมนะครับในป่านะ เพิ่งกลับมา แต่ว่าพ่อใหญ่นะครับ คิวหลังเขาวันนี้ก็ยังไม่ได้ไปนะครับ ยังไม่ได้เดิน ก็ขอบพระคุณคุณแม่นะครับ ที่เมตตานะครับ เหนื่อยไหมแม่พูนนะครับ เดิน 10 นาทีนะครับ เดิน 10 นาที โอ้ นะครับ ดูนะครับ ล้นเลยนะครับ ล้นกะละมังเลยนะครับ ขอบพระคุณคุณแม่ด้วยนะครับ พ่อใหญ่ทานเองได้นะครับ อยู่ฝั่งนู้นนะครับ นู่นนะครับ ใส่ถังใหญ่เลยนะครับ ทานนะครับ พ่อใหญ่ แม่พูน ดูพ่อใหญ่นะครับ หยิบทานเองเลยนะครับ พ่อใหญ่ เสียงดูดนะครับ เสียงดูด เสียงเคี้ยวดังมากเลยพ่อใหญ่ น่าจะอร่อยน่าดูเลย โอ้ยนะครับ ดูนะครับ ล้วงเอาสับปะรด ลูกสับปะรดก่อนเลยพ่อใหญ่ เพราะลูกสับปะรดจะอยู่ปนๆ กันครับกับอ้อยนะครับ โอ้ นะครับ หยิบได้เยอะเลย ถ้าเป็นชิ้นยาวๆ นะ พ่อใหญ่ก็จะหยิบได้ โอ้ หล่น เดี๋ยวต้องเก็บให้พ่อใหญ่นะครับ อันไหนที่หล่น นี่นะ แม่พูนก็ทาน โอ้ ชื่นใจเลยนะ แม่พูน นี่ กะละมังเล็กนะครับ จะหยิบยากหน่อย สำหรับแม่พูนนะครับ จะหยิบยากหน่อย ก็ขอบพระคุณคุณแม่ด้วยนะครับ ที่เข้ามาหาเพิ่มเติมนะครับ เมตตานะครับ ผมก็จะขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันทำงานนะครับ ก็จะอัดคลิปนะครับ ขอบคุณคุณแม่นะครับ คุณแม่วัน และก็คุณแม่วาสนานะครับ วันนี้บรรยากาศสำหรับน้องช้างนะครับ ก็ออกนะครับ ไปรอตรงนู้นหลังคาสีเขียวนู่นเลยนะครับ รอต้อนรับนักท่องเที่ยวข้างหน้านะครับ สำหรับพ่อใหญ่แม่พูนก็จะออกไปเช่นกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับ จากเมื่อคืนนะครับ คุณแม่วันนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมเข้ามานะครับ จากคุณแม่วาสนาด้วย ก็ขอให้ท่านทั้งสองนะครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ประสบความสำเร็จในชีวิต และทรัพย์สินของท่านนะ ขอให้ท่านนะครับ หมดทุกข์หมดโศกนะครับ ร่ำรวยยิ่งๆ ขึ้นไปนะครับ ผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องพ่อพลายทองคูณด้วยนะครับ ขอบคุณครับ